องค์หลวงพ่อคัมภีร์ญาณวโรเขียนเลขสองนะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กาแฟนะครับ
ตามคิวตามคิวตามคิว อย่าพึ่งมัว
เขียนเป็นคณะก็ได้หรือเป็นครอบครัว
กาแฟ
เดี๋ยว
ก็ได้
ของพี่เอาอะไรนะ
ชื่อ
กาแฟครับ
กาแฟ
ได้ได้
แป๊บหนึ่งนะ
คณะที่สอง ที่มาจองญาติโยมจากลูกหลานของหลวงปู่จากจังหวัดขอนแก่นก็มาจองเป็นเจ้าภาพเอาไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวใจเย็น
สำหรับญาติโยมที่จะ
ยายเอาอะไร
ร่วม เป็นเจ้าภาพสวดพระอภิธรรม
ขวดมะนาวมา กาแฟของพี่เสื้อดำ
มาตรงเต็นท์ ตรงเต็นท์พระสงฆ์ตรงนี้เลยนะคุณโยมนะ
ยายเอาอะไร
ตรงที่
ชามะนาว
ประกาศตรงที่ประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้แหละจะได้อนุโมทนาประกาศบอกบุญรวมไปถึงอนุโมทนาบุญกับ
เปิดเปิด เปิดให้หน่อย
ญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนที่มาร่วม